สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวรุจิรา นรสิงห์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฐิตารัตน์ พิริยภูวศักดิ์ วันนี้จะนำเสนอวิเคราะห์แบรนด์ CAFE AMAZON ค่ะ
ที่มาของแบรนด์ แบรนด์อเมซอนเริ่มจากประเทศบราซิล ซึ่งเป็นต้นตำรับกาแฟและเป็นดินแดนป่าอเมซอน สุดยอดป่าดงดิบของโลก จึงถูกนำมาเป็นร้านกาแฟ มีสโลแกนว่า Touch of Nature
โลโก้ของอเมซอนนะคะ เป็นป่าดงดิบธรรมชาติ ที่มีบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะ
บรรยากาศภายในร้าน มีความร่มรื่นเย็นสบาย ด้วยร่มไม้และน้ำล้อมรอบ มีรูปแบบโทนสีเขียว แนวธรรมชาติค่ะ
เมนูของ CAFE AMAZON นะคะ ก็จะมีเมนูที่หลากหลาย เช่น กาแฟ โกโก้ ชาเขียว ชานม สตรอเบอรี่ โยเกิร์ต และคิดค้นเมนูใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนะคะ เป็นลูกค้าวัยทำงาน และลูกค้าที่ชอบเดินทางออกต่างจังหวัด การวางตำแหน่งสินค้า Convenient เป็นการวางตำแหน่งสินค้าของ Amazon Natural Environment เป็นการวางตำแหน่งสินค้าของอินทนิล Inconvenient เป็นการวางตำแหน่งสินค้าของคาเฟ่ดิโอโร Modern Environment เป็นการวางตำแหน่งสินค้าของแบล็คแคนยอนค่ะ
สวอตนะคะ จุดแข็งบริษัทสามารถปรับปรุงกาแฟให้เป็นเอกลักษณ์ประจำร้านของสินค้าและบริการเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ จุดอ่อน เป็นธุรกิจที่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย โอกาส กาแฟสดเป็นเครื่องดื่มเฉพาะกลุ่ม บริโภคเฉพาะเวลาและโอกาส อุปสรรค พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปโดยมีการเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น จึงมีคู่แข่งในการจำหน่ายให้กับลูกค้า ผู้เดินทางที่ชอบดื่มกาแฟสดแก้วต่อแก้วค่ะ
กลุ่มของพวกเราจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ